อันนี้เดี๋ยวจะมาดูซ่อมแอมป์ตัวนี้นะ วัดคร่าวๆดูนะเนี่ยเราวัดคร่าวๆดู นะ เจอ เฟสพังอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ย หลักๆอยู่ตัวนะ แล้วก็ภาคไฟพังนะ ก็เป็น เหมือนไส้จีนไส้เวอร์เทสอะแต่ว่าเป็นอะไรไม่ใช่เป็นชิปอะเป็นดิฟ เป็นไฮเตอร์ตัวพวกนี้ก็เดี๋ยวมาดูแนวทางกัน ตัวนี้ต่อนะ แล้วถอดออกมาก็ถอดเฟสออกถอดอาร์พวกนี้ออกให้หมดนะ ทำเหมือนเดิม อันนี้นะ ขาเกตปลดมาแล้วนะ นี่เฟสอัพพุตที่เสียหายปลดทิ้งไว้ตวงก่อนนะเดี๋ยวใส่อาคาเกตใหม่นะ ตั้งไปอาคาเกตใหม่นะ เดี๋ยวมาทำต่อนะ อันนี้นะออนได้แล้วนะ แล้วก็วัดที่ขาเกตดูนะ มีความถี่ออกมาแล้วนะเสร็จแล้วค่อยใส่เฟสเข้าไปนะเดี๋ยวไปนำเฟสมาใส่ก่อน หลังจากใส่ ออกจากไฟไปแล้วเดี๋ยวเราลองวัด ลูกคลื่นเดี๋ยวพุทดูว่าออกอยู่หรือเปล่านะ ปัดคอยไว้เลย ทิ้งไว้ นะออกแล้วนะ 122K ใหญ่หน่อยนึง หมูจะแตะจิ้มๆสิโอเคตันๆ ใช้ได้นะโอกาสใช้ได้มีเต็มแล้วนะเพราะว่า ก็น่าจะมาจากเอาพุทพังแล้วก็ภาคไฟพัง เดิมภาคไฟมามีอยู่2ตัวใส่ให้6ตัวก็จะทนกว่าเดิมนะอาคาเกตใส่ให้ใหม่อาลงกาวใส่ให้ใหม่ นะ ความถี่30กว่าไม่ได้จัดให้ใหม่ดิวตี้ไม่ได้จัดเอาเท่าเดิมๆไปก่อน เดี๋ยวใส่อาพุทเข้าไป นะ อันนี้ใส่อาพุท เข้าไปเรียบร้อยมาแล้วลองออนดูนะ ควันไม่ออกควันไม่ขึ้นน่าใช้ได้นะ ดูกันอีกรอบนี่ใส่พุทครบไปหมดแล้ว เป็นหน้าจอไหมเอ่ย อาจจะไม่หน้าจอ นี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะ คลิปวิดีโอคลิปท้ายๆ ออกแล้ว นะ นี่ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วละตัวนี้นะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะต่อไปนะอันนี้ก็จบตรงนี้ก่อน